สวัสดีครับ บ่าวเหนือสาวอีสาน พากินพาเที่ยวครับ วันนี้ตอนเย็นวันนี้เนาะ สาวอีสาน จะโชว์ฝีมือ หรือ ทำอาหารไก่ต้มน้ำปลา
อืม
สูตรของสาวอีสานเลยนะครับ
จักโชว์ฝีมือหรือโชว์อย่างบุ
<laughs> แต่สาวอีสานสาวอีสานได้ทำหลายรอบแล้วครับ
จักใช่
แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป
อืม
แต่วันนี้บ่าวเหนือก็เลยจะมาถ่ายคลิปครับเพราะบ่าวเหนืออาบน้ำมาแล้วเพิ่งเลิกงานครับหลังอาหาร อันนี้ก็ เมไอเมนูต้มไก่ไก่ต้มน้ำปลาก็ต้องไก่
อืมไก่ก็เอาส่วนไหนก็ได้หมดโตเลยก็ได้
ส่วนไหนก็ได้ครับแต่พอดีรถไทยมาเปิดขายเป็นแพ็คเนาะ
อืมแพ็กเป็นน่องมัน
ครับ น่องสองสามสามน่องได้แพ็คหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้นี่ก็คุ้มอยู่นะครับนี่ครับก็มีน่องไก่
อืม
แล้วก็อันนี้อย่างซอสหอย
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ น้ำปลาว่าไก่ต้มน้ำปลาก็ต้องขาดน้ำปลาไม่ได้เนาะ
อืม นั่นแล้ว
แล้วนี่ซีอิ๊วซีอิ๊วดำนะ
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำครับ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็รสดี แล้วน้ำตาลครับ แล้วก็เครื่องปรุงมันอะไรอย่างก็นี่ ราก
ฮากผักชี
ก็รากผักชีกับกระเทียม
ฮากผักป้อมนะฮากผักป้อม
ครับกับกระเทียม อันนี้บ่าวเหนือบ่ได้แนะนำบ่ได้นี่กันมานะครับบ่าวเหนือก็ถือกล้องมาถ่ายเลยก็เลยต้องต้องย้อนถามสาวอีสานอีกนะครับเพราะบ่าวบ่าวเหนือก็
อืม บ่าวเหนือค่ะจะไปแก้เขาอยู่
<laughs> เพราะบ่าวเหนือบ่ได้แนะนำแนะแนวกันมาครับก็ถือกล้องมาถ่ายก็เลยบ่รู้ว่าเป็นอย่างแน่นะก็มาอ่านนี่ก็เป็น ซีอิ๊วดำครับมาดูวิธีการทำเลยครับ ว่าสาวอีสานจะทำแบบใดเนาะ
ถ้าหม้อเดือดแล้วเราอันนี้ถ้าเราต้มน้ำหม้อจนเดือดแล้ว
อืม ทำจะได้
อันดับแรกเลย นี่
พี่มาอยู่ตรงพี่อ้าว
อันดับแรกเลยฮากผักชีที่เราทุบไว้แล้วนะ
รากผักชี
เออรากผักหอมป้อมถ้าบ้านเรานะเออ กับกระกับกระเทียมกระเทียมสับกระเทียมทุบไปจะว่าสับกับบ่แม่น
อ๋อ อืม กระเทียมทุบ
อืม
จะตามด้วย
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรม
ก็ลงยากจังล่ะ
มันเย็นเนาะ นี่ใส่ลายป่ะ
แล้วแต่คนมักเอาพอประมาณให้มันเป็นกลิ่น
อืม
อืมมันมันอืมมันมันเคลือบหนังไก่เถอะไปเนาะ
มันนัว อ๋อ
พอละ
พอแล้ว อ้าว อ๋อ เรา
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำครับ
ซีอิ๊วดำนี่ก็แล้วแต่ถ้าไผมักสีพอประมาณก็ใส่น้อยเดียวแต่ถ้าผู้ใดออกมักออกดำๆเนี่ยก็ใส่หลายๆหน่อย อ้ายมักสีประมาณใด
อ๋อ สีดำดำ
เอาน้อยเนาะ
อืม
ถ้าเรามักสีออกดำๆเนี่ยก็เอาอีกใส่ ตามปริมาณที่เรามัก ขาดบ่ได้เลยไก่ต้มน้ำปลาก็คือใส่น้ำปลา
อืม อ๋อใส่น้ำปลา
อืมใส่ไปหลายๆแหน่จักหน่อยให้มันออกรสเค็มแหน่จักหน่อย
อ๋อเขาไม่ได้ใส่มดขวดติ
ว่าไปมันเป็นกลิ่นน้ำปลาเด้อเขา
อ๋อบ่าวบ่าวเหนือคิดว่าไก่ต้มน้ำปลาก็คือน้ำน้ำปลาหมดเลยเนี่ย
บ่เขาเข้าใจเขาให้มันเป็นกลิ่นน้ำปลาเขาเลยฮ้องไก่ต้มน้ำปลา
อ๋อแล้วยังอีก
ชูรส
ชูรสนิดหน่อยเครื่อง
อืม
ยายนัวเนาะ
อืม
เลี้ยงบ่าวเหนือมันแต่น้อยและยายนัวนะครับ
รสดี
รสดีเครื่องปรุงรสมันเลี้ยงบ่าวเหนือกินครับถ้าคนเลี้ยงนะแม่บ่าวเหนือครับพูดผิดไป
น้ำตาล
<laughs> น้ำตาล
น้ำตาลใส่สักสี่ช้อนเอาให้มันให้มันออกหวานนิดนึงเค็มนิดนึง
สี่ช้อน อ๋อหวานหวานเค็มเค็ม
อืมแล้วเราก็คน
อย่างอีก
เรียบร้อยแล้ว
แค่นี้เหรอบอก
อืมแค่นี้เลย
อ๋อก็ง่ายๆอืมที่
ง่ายๆง่ายๆเลย
ที่สาวอีสานทำให้บ่าวเหนือกินก็มีแค่เนี้ย
อืมแต่แต่เวลาเรานี่แล้วเราก็เอาไก่ใส่ลงไปเลยเนาะ
อ๋อ
แต่เวลาเราใส่ไก่นะเราเราเรารีไฟเบาไฟเนี่ย
อ๋อเบาไฟ
เราอย่าใช้ไฟแรงเราเฮ็ดไก่ต้มน้ำปลาเพราะว่าถ้าเราเฮ็ดไฟแรงไก่มันสิมุน
อ๋อไก่ไก่ไก่มันสิเละ
เออไก่มันจะเละมันสิบ่ถ้าไผบ่ต้องการความสวยงามก็เดือดเลยก็ได้ได้กินเร็วเว้ยนะ
อ๋อแต่นี่วันนี้บ่าวเหนือมาถ่ายคลิปสาวอีสานก็เลยทำให้มัน
ให้ดูดีแน่จักหน่อย
อืม
<laughs> ให้โซแน่จักหน่อยแต่ถ้าเรากินด่วนก็เอามุนปุ้ยเลยก็ได้เอาเละๆเลยก็ได้กินเร็วเร่งไฟเลยก็ได้ให้มันสุกเร็วมันประหยัดแก๊สพร้อมถ้าผู้ใดรีบนะ
อ๋อเร่งไฟเลย อ๋อ
อืมเนี่ย แต่ถ้าผู้ใดมักสีดำอีกเนี่ยก็ใส่ซอสซีอิ๊วดำอีกหน่อยนึง
นี่แหละเขาเรียกว่าไก่ต้มน้ำปลา
อืมนี่แหละไก่ต้มน้ำปลา
เขาก็ต้มตุ๋นไป
ต้มตุ๋นไปแล้วเราก็มา
กี่นาที
เราชิมพอ
นานบ่
ก็ประมาณสามสิบนาทีไป
อ๋อสามสิบนาที
อืมเพราะว่าเราเอาไฟอ่อนเด้เราเอาไฟอ่อนๆน่ะ
อ๋อก็แค่นี้ละ
แค่นี้เลย
โอ้ครับนี่แหละครับบ่าวเหนือมาถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ดูครับไก่ต้มน้ำปลาหรือว่าพี่ๆน่าจะเคยทำเก่งกว่าเขาก็มีเนาะ
แต่ อืม
แต่ก็มามาบอกข่าวๆครับมาบอกข่าวๆว่าวิธีการทำของสาวอีสานเป็นแบบนี้
อืมอาจจะบ่เหมือนกัน
อืมพ่อบ่าวเหนือถ่ายคลิปไว้ไว้ลงให้พี่ๆได้ดูครับก็มีรากผักชี
อืมรากผักชี
กระเทียมแล้วก็น้ำมันหอย
อืม
ซีอิ๊วดำ
อืม
น้ำปลาขาดไปได้
น้ำปลาน้ำปลาไข่ต้มน้ำปลาก็คือน้ำปลาอืม
แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาล
แล้วก็ไอ้ผงชูรสหรือว่ารสดีนั่นถ้าใครบ่ชอบก็บ่ใส่ก็ได้
อืม บ่ใส่ก็ได้ใส่แต่น้ำปลากับน้ำตาลก็ได้ถ้าสำหรับคนบ่กินชูรสบ่กินรสดีนะ
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วเขาก็ตุนอย่างนี้ไปประมาณสามสิบนาที
ประมาณสามสิบนาที
เขาค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ
อืมสามสิบนาทีสำหรับไฟอ่อนเด้ถ้าสำหรับไผใช้ไฟแรงก็แค่สิบห้านาทีก็พอแล้วเพราะว่าอันนี้มันบ่แม่นเนื้อไก่เมืองบ้านเรามันเป็นเนื้อไก่อ่อน
อ๋อ อ๋อครับครับเดี๋ยวมาที่ตามขั้นตอนต่อไปแล้วเนาะ
ปิดฝาเลย
ครับผม บ่าวเหนือปิดฝาก่อนครับติดตามขั้นตอนต่อไปครับ นี่แหละครับ จะเขาเขาทอดตุ๋นหรือเขาต้มเนาะเขาต้มไก่น้ำปลาไว้ ทิ้งไว้ประมาณสัก ของสาวอีสานเดี๋ยวนี้
อันนี้เกือบสามสิบนาทีอ่ะ
เกือบสามสิบนาทีไปสาวอีสานไปอาบน้ำ ออกมาก็มาดูครับมาดูก่อน
แต่สำหรับคนที่ เพิ่นรีบก็ เอาที่เนื้อไก่สุกเนาะ
เอาเนื้อเนื้อไก่สุก
อืมแต่ของเขามันก็เขาเอาไปอาบน้ำอยู่เขาเลยตุ๋นเขาบ่รีบ อ่ะไอ้ลองชิมเบิ่งดู
ฮะชิมมึงดิ
ชิมเบิ่ง ถ้าน้ำมันแซ่บไก่มันก็แซ่บ
เอาก็สาวอีสานก็ทำมากินตลอดเนาะ
เออถ้าเคยกินตลอดมันก็มันก็น่าจะรสชาติเก่าอ่ะ
อืมเพราะว่าเพราะว่าเบาอืมบ่าวเหนือเคยชิมตลอดครับมันก็รสชาติเก่า มันก็มันก็สูตรเก่าเนาะ เนี่ย มันก็อร่อยคือเก่าแหละครับก็ ก็ถ้า ถ้ามันบ่อร่อย
ช่วงที่ต้มไก่อยู่เนี่ย
หรือหรือหรือ เออช่วงนี้ต้มไก่พี่เขาก็เติมเอา
ช่วงที่เขาต้มไก่อยู่เขามาชิมเบิ่งก่อน ว่ามันอร่อยบ่
อืม ค่อยๆเติมวัตถุดิบเติมน้ำตาลเติมเอาเนาะ
อืม เอารสชาติที่เจ้าของชอบ
ครับเอารสชาติที่เจ้าของชอบ
บางคนคิดว่าไก่ต้มน้ำปลาเอาน้ำปลาต้มเป็นขวดเลยบ่แม่นเด้คืออ้ายคิด
อ๋อนี่นะครับ
อืม
ตอนที่ต้มนะครับผมก็ถามไปสาวอีสานคือเร่งไฟ สาวอีสานว่าถ้าเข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 าเร่งไฟมันจะเป็นแบบใดก็
เนื้อไก่ตรงเนี้ยมันจะฉีกกับฉีกอ่ะ
อ๋อมันจะบ่สวย
เออมันมันสิบ่งามพร้อมละ
อ๋อถ้าถ้าถ้าสำหรับคนเอาไปขายเนาะ
เออสำหรับคนเอาไปขายนะ
อ๋อหนังหนังไก่มันจะฉีกมันจะเละ
เออหนังไก่มันเออมันจะเละมัน
อ๋อ
มันสิมันสิดูบ่ดีไป
อ๋อบ่าวเหนือก็หิวข้าวเนาะก็ว่าเอ้าสาวอีสาน
คือซ่าแท้
อืมคือคือบ่เร่งไฟสาวอีสานว่าเขาต้มให้พี่ๆมันดูบอกวิธีมันดูถ้าเขาถ้าเขาเร่งไฟเกินหนังนี่ครับหนังที่หุ้มเนี่ยมันจะฉีก
สิจิ อืมแม่นละ
มันก็จะบ่งามนี่เนาะ
อืมมันสิบ่งาม
เอาภาษาเมืองเขาถ้าถ้าภาษากลางก็มันจะบ่สวย
สิบ่สวย
อืม
มานี่ถ้าไก่มันเปื่อยแล้วเขา
เอาไปหั่น
เอาหั่น หั่นให้มันมันค่อย กินง่ายไปเนาะ
ทีนี้ก็รอรับประทานเลยเนาะ
พูดเร็ว
โอ้หิวเลยเด้
รับประทานพูดหรอ
แก้ข้าวหลายโบกแล้วนี่ก็ได้โอ้แก้เมื่อย สาวอีสานหั่นได้บ่
หั่นได้ เอาสับไปมันค่อยกินง่าย
อืมบ้านเหนือหั่นบ่
มีดก็เล่มใหญ่ๆ เนาะ
อืม บ้านหนูไปกินปีคาจะแซ่บกว่าเหรอ
อืม หั่นสองหั่นสองชิ้น เนาะ
อืม
ถ้าสำหรับผู้ใดมีเด็กน้อยอยู่นำเนาะ
อืม
มีละอ่อนอยู่ตัว
หั่นสองชิ้นเลยสาวอีสาน หั่นตัดตัดอย่างก็ตะขอมันหั่น
อืม
อืม นี่คือตบแต่ง อ๋อเนี่ยเนาะไก่ต้มน้ำปลาเนาะที่ไปขายตามตลาดนัดเนาะ
ไก่ต้มน้ำปลา ขายตามตลาดนัดเลยเฮ็ดคือกันนี่ละ
อืม
อันนี้เขาบ่ตัดหรอกเนาะ
มันตัดเอาเหนือกินเป็นท่อนๆเลย
ไอ้สิจับขากันเลย
จับขาเลย
อืมไอ้ชิมเบิ่ง
อืม เนี่ย
อืมชิมเบิ่งเลย แซ่บบ่
เกะโอเคข้าวบ่
อืมอย่าแก้ดูไรเถอะ
นี่ครับเบาเหนือลองชิมดูก่อนนะครับ อืม
เปื่อยดีบ่
อืมมันก็เปื่อย รสชาติเดิมๆเอา ชอบชานกินมั้ยเนาะ อร่อยอยู่ดิ รสชาติเดิม มีพิษเพี้ยน
อร่อยแล้วเราเฮ็ดเอง ไก่ต้มน้ำปลาใส่น้ำปลาหลายๆหน่อยมันถึงจะได้กินน้ำปลา
อืม อืมแม่นอยู่ก็มันไม่เรียกว่าไก่ต้มปลาเลย
มั้ง อืมเพราะว่าเขาจะเอาน้ำตาลตัดอยู่มันก็บ่เค็มเด้
อืม นี่แหละครับไก่ต้มน้ำปลาแต่ ถ้านี่มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มอะไรอย่างก็
มีน้ำจิ้ม เอาน้ำจิ้มไก่หรือน้ำจิ้ม Seafoods ทั่วไปก็ได้
เออน้ำจิ้ม Seafoods บ่าวเหนือแนะนำเลย
เอาแบบง่ายๆที่เรามี
อืมน้ำจิ้ม Seafoods อืม ครับ นี่แหละครับ วันนี้ก็เมนูไก่ต้มน้ำปลาเนาะของของสูตรสาวอีสานแล้วนะครับ หรือว่าเหมือนคนอื่นเขากับรู้แต่ในสูตรของสาวอีสานเลย วิธีการทำครับก็ง่ายๆ มีไก่เป็นตัวก็ไก่เป็นตัวเลยเนาะสาวอีสานเนาะ ก็นี่
ไก่เป็นถ้าไก่เป็นตัวมันต้องใช้หม้อใหญ่หอมๆบ่มี
อืมมีก็ไม่ได้เขาซื้อไก่กับมันก็มีแต่ขาพอดีโชคดีก็มีขาเนาะเพราะว่าไก่เกาหลีมันถูก
อืมอืม อืม อืมมีน่อง
อืมอยู่เกาหลีมันก็ได้เปรียบแบบนี้แล้วครับนี่ครับไก่ต้มน้ำปลาออกมาแล้วครับ ครับผม คลิปนี้ก็ บ่าวเหนือกับสาวอีสาน เนาะ
<laughs>
บ่าวเหนือกับสาวอีสานก็ฝากเนื้อฝากตัว กับพี่ๆด้วยนะครับคลิปนี้ก็ฝากไก่ต้มน้ำปลาวิธีทำก็บอกไปแล้วครับครับผมช่วยกด ซับสไครบ์ ให้บ่าวเหนือกับสาวอีสานด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ